ันนี้เป็นครั้ง, 66, งบบที่66ตรงกับวันที่1 4บสี่มกราสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าข้าพเจ้านางสุภวันทรงอันชาติพรอบเล็งวาจาสาธยาพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรมมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด <c oughs> <c oughs> ่องค์พระควันปฏิเทนะเจา้าองค์หลวงปู่สาเร็จดุลหลวงปูบ่บนเด่นหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาตยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนใจครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสรตยายมนต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสัมมันตาจักรวาเลสุอัตราขชันตุเทวตาสัทธัมังมมนิราชัสสุนันตุสักขะโมคทงัง สักเคกามจรูเปคิริสิคราตะเตเจจันตะดิเควิมาเนทีเประเทจะคาเมตาลุวะณะฆะเนเเคหวะวัตถุมหิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชระทระวิสเมยขะคันทพนาคาติดทันตาสันตเกยางมุนิวละวัจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมมสวนาการโลอัยมพทันตาธรรมมสวนาการโรูอัยมพทันตา ธรมมสวนากา g a อายมพันตาบทสวดน้มังกรเสรษฐีคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจเกิริยาคาถานาทิเมสะระนังอัญญงพุทโธเมสะระนังวะรังเอเตนะสัจจวะเชนะสุดที่มโหตุสัพปทา นาติเมสระนังอัญยังธัมโมเมสระนังวรังเอเตนะสัจวะเชนะสตทิเมหูตุสัฏฐานานาิเมสระนังอัญยังสังโฆเมสระนังวรังเอเตนะสัจวะเชนะสตทิเมหูตุสัฏท,ทาาบทสวดมหากรุณิโกนาโถอาิาิกาคาถามหากรุณิโกนาโถอัธยาสพบาลนินางปุรดด้ตะวานาณมีสภะปโตสัมพนิมุตมัง เอเตนะสัจจะวเชนะมโหสถุสพุบัทวามหากรุนิโกนาโถหิตายสัพพานินางปุ้เดตวาปรมีสภะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจะวเชนะมโหสถุสพุบัทวามหากรุนิโกนาโถสุขายสัพพานินางปุ้เดตวาปรมีสภะปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจะวเชนะมโหสถุสัพุบัทวาปุสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสัมยังพะคะวาสัก เกสุวิหารติกาปิและวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะสัตทิมปัญจมา,าเตหิพิขุสเตหิสเพเหววะอารหันเตหิทัศหิจัโลกาทาตุหิเทวตาเยปีนะสันิปติตาโหติพระควันตังทัศนายพิขุสังคันจะอาดโคจตุน,นังสุทาวาสากายิกานางังเทวานังเอตัถโหสิอยังโขงพระควาสเกสุวิหารติกาปิละวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาพิขุสังเคนะสัตถิงปัญจมตเตหิพิขุสเตหิสัพเพเหวะอัาหันเตหิทัสหิจละลูกะทาตุหิเทวตาเยเพนะสนิปติตาหุนติพะกวันตังทัศนายพิขุสังคันจะยนูนะมยมปีเยนะพะกวาเตนุปสังกัมมยามาอุปสังกัมมิตวาพะกวะตสันติเกปเจกะคาถาปสยมาติอาโคตาเทวตาสยยท้าปินามะพระวาบริโสสัมมันชิตตังวา พหังภาษาเนยยะภาษาลิตังวาพหังสามินเชยะเอวะเมวะสุทาว at um าเสสุเทเวสุอันตะหิตาภะคะวะโตปาตุระปุระโตปาตุระหังสุอระโขตาเทวตาภะคะวะโตอภิวาเทตวาเอกะมันตังอัทังสุเอกะมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภะคะวะโตสันตเกมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวะและสมิงเทวกายาสมะคตา อาคาตัมหะอิมังธรรมะสัมยังทัคิตาเย,ยวะอปราชิตสังคันติอนระโคอปราเทวตาพักวะโตสันติเกมังคาถาังภาสิตัตตะพิขโวสมาธังสุจิตังอัตโนโอุชุก,กะมะกังสุ สาระทีว่าเนตานีคาหิตตวันอินทัิยานิราคันติปันทิตาติอัโคอป,ปราเทวตาพระคาวตัวสันติเกมังคาทังอภาสิิเชตวาขีรังเชตวาปะลิงคังอินทะคีรังโอหัจามาเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตุสุสุลคาติ อรรโคอป,ปราเทวตาภาควะโตสันติเกมังคาถาังอภาสิเยเกจิพุทธังสรรดังคตาเสนเตคมิสันติอัปยะภูมิงมหายามรุสังเทหังเทวากายังปริปุเรสันติติอรระโคภควาพิคุอามันเตสีเยภูเยนะพิคเวทะสัสสุโลกะธาดุสุเทวตาสนิปติตาโหติตถาคตังทศนายาพิโุสังคันจะ เยปิเตปิกเวเหสุงอติตามัทานังอรหันโตสมมาสมุทาเตสัมปิพะคกวันตานางเอตับปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาเหสุงเสยะทาพิไมหังเอตระหิเยปิเตปิขเวภระวิสันติอนาคาตมัทานังอรหันโตสมสมาสัมพุทธาเตสัมปิพะควันตานางเอตับปรมาเยวะ เทวตาสันิปฏิตาภวิสันติเสยยะท้าปิไมหังเอตระหิอาจิขิตสามิภิขเวเทวกายานันมานิกิตาิสามิภิขเวเทวกายนานันมานิเทศิตาสามิภิขเวเทวกายนา,นา,านัามาน,านามานิตังสุนาตะสาธุกังมณะสิโกโดธะภาสิตสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิคุภคะวะโตปจัตโสสุงภคะวาเอตัะทมจจา เซโลกามนุกัสามิอัฏฐภุมิมาตัสสิตาเยสิตาคิริขลังปหิตตาสมาสหิตาปูทูสิหาวาัสันีนาลุม,มาหังสาพิสัมพุโนโอทาตามนาสาสุทธาวิปสัสน,นามานาวิลาพิญโยปัญจสเตยตาวาวเนกาปิลวัทเวตโตมันตยิสัทฐาสาวเกสาเสนระเตเทวากายาภิกันตาเตวิชานาถาภิขโว เตจะอาตปมามะระนุงสุตาวาพุทธศาสาสนังเตสัมปาตุนะหุยานังอมนุสานทะสังอเปเกสตะมัทธคุงสหัสังอาฏะาส,าส,าสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสามัทาสูงอเปเกนันตะมาทัทคุงทิสาสภะพ,พุตาหงตันจะสัพพังอภิญญายะวาวักิตวานะจักคุมา ตรโตอมันตยิสัทธาสาวเกสะเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขวูเยโวหังกิตยิสามีขิราหีอนุปุพพโสสัตตสหัสสาวยาขาภุมมากาปิละวัทวาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยาสัสสิโนมูทามานาภิกามูภิกขุนังสมิติงวนังฉะศาสาเหหิมวตายาคานาัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยาสัสสิโน โมทมาณาภิกามุงภิกขุนังสมิติวานังสาตาคีรติสหัสายาขานานตวนิโนอิทิมัโตชุติมโตวนวันโตยาสัสิโนโมทมาณาภิกามุงภิกขุนังสมิติวานังอิเจเตโสรสสะหัสายาขานานตวนิโนอิทิมันโตชุติมโตวนวันโตยาสัสิโนโมทมาณาภิกามุงภิกขุนังสมิติวานัง เป้ามตตาปัญจสตายาคานรานตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยาส,สัสโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังกุมฮิโรราชาคะหิโกเวปุลัสสะนิเวสนังพิโยนังสตะสหัสสังยาคานังปเยรุปาสติกุมฮิโรราชาคะหิโกสโสปาคะสมิติงวะนังปุริมันจะทิสังราชาทะตะรัโทภษาสติ คันทพ,พานางอธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตาปิตัสสะพระหุนทานามามหาพลาอิทิมันโตชุติบรนโตวน,วน,วนวาวันโตยาสิโนมูทามานาพิกามุงพิคูนางสมิติงวนังท่าคินันจะทิสังราชาวิรุณโหตับปะสาสติกุมพันธานางอธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตาปิตัสสะพระหุนทานามามหาพลา อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังปัจฉิมันจะอิสังราชาวิรูปขู่ภาษาสตินาคานางอธิปติมหาราชายาสัสโสปุตตาปีตัสสะพระหุอินทานามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรันจะทิสังราชาเวโรตับปะสาสติยาค้านางอธิปติมหาราชายสัสเสโสปุตตาปิตัสสะพระหูอินทานามามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยาสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิตติงวานังปุริมะทิสังทตะนาโททัคิเนนะวิรุทโกปัฉิเมนะวิรูปกโคเวโรอุตรังทิสัง จัตตารูเตมหาราชาสมันตาจัตตโรทิสาทัทธลมาณาทั้งสุวเนกาปิลวัทเวเตสังมายาวิโนทานสาอาควันจานิกาสธามายากุเตนถูเอเตนถูกวิภูจาวิภูโตสหะจันทโนกามเสโถจากินนุคันทุนิคันทุจะาปานาโทโอปะมัญโยจ่เทวสุโตจมาตริติตตาเสโนจะคันทัพโพนโรราชาโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวติมพนูสุยวัชชาเอเตจเจเนจราชาโนคันทัพพาสหาราชพิโมธมานาภิกามุงภิกขูนังสม,มิติงวะนังอถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกาการภารสัตตาอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทะตาะรัฐาจะอาคูนาคายาส,สิโนเอราวัณโนมหานาโคโสปาคาม,มิติงวะนัง เยนาคดาเชสหัสาหดันติทิพานิชาปกขิวิสุทธาจักหูเวหายสาเตวณะมชัปัตาจิตตาสุปัน,นาอิติเตสะนามังอภยันตา,านาคดาชานมาสิสุปน,นโตเขมมก,กาสิปุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปัน,นาสาละลมากังสุพุธังชิตาวชิระหัตเทนะสม,มุทังอสุราสิตา พาตโลวาสวาเซเตทิมันโตยาสชิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเว,าเวปจิตติสุจิตติจัมหาราโทนมุจีสหสตันจัพนิปุตตาดังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพนลิงเสนางราหุพัฒมุปาคมูงสมโยธานิพทัทเตปิคุนังสม,มิติงมะนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตถาขมูง วลุนาวลุนาเทวาสวมโมจะยะสะสะาสหะเมตาการุณากายกาอาคูเทวายะส,ะสัิโนเฮเสเตระสาทากายาสะเพนานัตวันิโนอิธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะส,ะสัชิโนมูทามานาพิก้ามึงพิขุนังสมิติงวันังเวนทูจัเทวาสะหะนีจะอัศมาจัุวิยมา จันทสุปนิสาเทว,วาจันทะม,มาคูปุรากิตาสุริยสุปนิสาเทว,วาสุริยามาคูปรากิตานาขัตตานิปุรากิตาวาอาคูมันทาวรา,าหกาวาสุนางวาสูเสโทสกูปาคาปุรินทโททศัศเสเตระสาธากายาสเพนันันตวาน,นิโนอิทิมันโตชติมันโตวนาว,นนวนนสสันโตยาสสิโนโมทามานาพิกามุงพิคูนางสัมิติงวานัง อธาคูสหภูเทวาชละมคิสิขานิวะอนิทกาจาโรชาจกาอุมมาปุพานิพาสิโนวาลุณาสหาธรรมจาจัตุตาจกาอเนชากาส่วนเลยยะลุจดาอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทะเซเตระสาทากายาสภพน,นนตวนิโนอิทิมันตุชติมันโตวนาวันโตยาสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสุนิกิ์วานัง สมานามหาสมานามนุษสามนุษสุดตมาคิดทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอถา,าคูหานาันยเทวเยจะโลหิตวาซิโนปารคามหาปารคาาอาคูเทวายาสาสินูทเสเตรสานทากายาสัพเพนนา,าตวนิโนอิทิมโตชุติมโตวนามันโต,นนตยาสาสินูมุทัมานาพิกามุงภิกุนังสมิติงวานัง สุก,กากระดุมหาอนุนาอาคูเวขาณสา,าสหะโอทาตะไครหาปัมมุขาอาคูเทวาวิจักขนาสถามัตตาหาณขชามิสกาจยสายัสิโนทานายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทเสเติราสาทากายาสภพน,าน,านันโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยาส,าสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุลังสมิติงวะนังเขมิยาจุสตายามากัฏกาจยสายสัสสิโน สมพิตกาลามัเศรฐาโชตินามาจะอาสวาริมานนติโนอาคูอถาคูปนนิมิตาทศเสตระสาทกายาสเพนนตวานิโนอิธิมันโตชติมันโตนันมันโตยสัสชิโนโมทามานาพิกามุงทิคูนันสมิติงวะนังสัตเทเตเทวานิกายาสเพนนตโตนิโนนามันวะเยนะอคันฉุงเยจนเยสันิสาสหะปวุทธะชาติมัคขีลังโอหะตินะมนาสวัง ท้เคมโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรมมาปะมตัตโตจะปุตไตทิมะโตสหสันนังกุมารุติโสจะโสปาคะสม,มิติงวนังหัสสัพพมโลกานังมหาพราม,มาพิติธติอุปปปนนสุติมันโตพิสมากายโยยาสาัสโสทะาเสถไาอิสราอาคูปเจกาวะสาวัวตินูเตสันจามัชโตอาคาหาริโตบริวาริโต เตจัสเพพภิกันเตสินเทเทเวสพามเกมาราเซนาภิกามีปัสสะทันทะสะมันทิยังเอถะคณะถะพันธะราเคณะพันธะมัทุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุนจิตถะโกจินังอิติตถะมาหาเสนูกันหะเสนังอเปสยิปานิณาตะมาหาจาัสรังกตวานะเพร,าาาาระวังยะถาปวุสโกเมโคธนะยันโตวสวิชโก ตถาโสปจุทาวัติสังกุโทอัสยังวเสตันจะสับพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักุมาตโตมันติสัทธาสาวเกศาเเนระเตมาราเซนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอตัตปะมาก,กระลุงสุตวาพุทธะสาสนังปีตารเเคหิป,ปกามูเนสังโรมัปิอินชยุงสับเพวิชิตสังฆามาพยาตีตายาสิโน โมทันติสหคุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบทสวดจุละชัยยะปะรกรนละโมเมพุทธเตชะสารัตนาตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานารายะปรเมสุดาสิทธิพัมมาจาักอินทาจัตุโลกาคัมพีรักกาสมุทธาภูตุงคังคาสัพพมมามชัยยะประสิทธิพวันตุเต ชยาชยาธรณิธรณิอาุธิอาุทีนาธีนาธีชยาชยาค้าคนละตุลาณิสัยนิรายไซเซนันณเมนราชพลนรชีชยาชยาคำเคารพสมพีนาคินธนาคีปีสาจเจพุตตะการีชยาชยาทวนลิมิตะโดคีชยาชยาซิงคีสุธาธานมุขชา ชยเชียรวรุณนามุขชะสาตรายชยเชียร์จำปาทินาคักุลคันโทชยเชียร์คัจฉคนาตุรงสุกราภุชงสีหาพยาคธีปาชยเชียรวรุณนามุขยาตาชิตตาชิตตาเสนาลีปุณะสุธีนอรดีชยเชียรสุขาสุขาชีวีชยเชียรธรณีตะเลสัทสาชยาชยียร์ธรณีสันติสัทธาชยเชียรมังกรลัญญาภาวะเคชยเชียรวรุณเยาเคชยเชียรลักขะเสสุระพุชชาเตชา ชยชียพมเมนทักขาชยชยราชาธิราศาชัยชยาชยปัทวินสัพพังชยชียอดหันตาบัจเจกับพุทธสาวังชยชยมหิสุโรหดูหันดินเทวาชยชียพัมมาสุราโคชยชียนาโควิรุนหาโควิรูปะโคจันทิมาตาวิอินโถจัเวนเตโยจากเวรูวันุนุปิจะอาคีวายโยจปาชุนหูกุมารูทัตตะนาทโกอาทาราสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโย อิสิโนสาวกกาสัพาชยาโมพระวันตุเตชยรรมโมจะสังโคจะทะปาโรจะชยักังเอเตนะชยเตเชนะชยสุธีพนตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะหุนตุเตชยมังคะลังชโยปีพุทธสระสิริมตอายังมลสระจับปาปีมตับลาชโยโอโคสยามปทิมันเตปโมทิตาชยตถาพมัคณามเฮสิโนชโยปีพุทธสระสิริมตอายังมลสัะจับปาปีมตัวบลาชโย โอโคสยามวิธิมันเตปโมทิตาชยตาาหินธาขนามเฮสิโนชโยปีพุทธศัตริยมโตอยังมรัสจัปปาปีมโตปราชโยโอโคสยามวิธิมันเตปโมทิตาชยตาาเทวขาณามเฮสิโนชโยปีพุทธศัตริยมโตอยังมรัสจัปปาปีมโตปราชโยโอโคสยามวิธิมันเตปโมทิตาชยตาาสุปันนาขนาเฮสิโนชโยปีพุทธศัตริยมโตอยังมารัสจัปปาปีมโตปราชโย โอโคเซียมวิธมันเตปอมุทิตาชย,ยตาตทา,านะคะคณามเมหิเโนชโยปิพุทธะสิริมตัวอายังมะศัจปาปิมตุบราชโยโอโอเคเซียมวิธมันเตปอมุทิตาชย,ยตาตทานสัพามาขณามเมหิเโนฉันโตโพธิยามูเลสกียานางนั้นทิวัฒโนเอวังตะว,วังวิชโยโหหิเช้สุเชยมคลเรอปราชิตปันลังเกศิศิปทัยโปกคาเลอภิเษกเกศภูพุทธานางขับปัตโตปมุทติ สุนังคันตังสุมังค์คลังสุปะพาตังสุวิธตังสุขโนสมุหุตโตจ่าสุรีทังธรรมสาริสกปทาขินังกายะกัมมังปจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกกัมังมุนิธิเตปทาขินาปทาขินานิจตวานะละพันจเตพปทาขิเนเตอะถาละทาสุกิตาเวรุนถาพุทธาสาเสนอโลคาสุกิตาโหหัสหาสภะเพหิอติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมินท้าในอธิคตา ทีขายุตาสถทาโหนตุสุขิตาหนตุสัพพทาหลักขันตุสัพพัสตานางหลักขันตุชินาสาสนังยากาจีปัทนาเตสังสเพปุรนตุมโนรถายุตตากาเรปวสันตุอสังวสสวราหกาเบคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอัตหันตุยะถาระหังบทสวดธรรมะนิยามสุตังเอมาเมสุตังเอกังสมยังพักวา สาวททัตยังวิหรติเชตาวเนกอนากบพินทิกัสสะอาามีตตะโขภะวายพิคุวมันเตสิมิโมุติปัฏฐนเตติเตพิครวาตุปจัจโสสูงพควาเอตตะโวจะอุปทาวาพิคเวตถาคตานังอนุปาทาวะตถาคตานังคิตาวสาธาตุธรรมะที่อาตาธรรมนิยามตาสเพสังคารายอนิจติตังตถาคตวอภิสัมพุชติอภิสมติอภิสัมพุชตะวะอภิสมตวะอจิคติเทเสติปัญเปติปัฏฐาเปติวิวัตติวิภัสติอุตาริกโนติ สัพเพสังขาราตุขขาติอุปทาวาพิคเวตาถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมะทิตาตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังขาราทุขขาติตังตถาคตโอภิสัมุชติอภิสมติภิสมุชติวะภิสมตวาอจิคติเทเสติปญญาเปติปัฏฐานิติวิวัติวิภัสติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุขขาติอุปทาวาพิคเวตาถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาว สาธาตุธรรมะที่ตะตาธรรมนิยมตาสัพเพธรรมาอนัตติตัณถาขตอภิสัมพุชติอภิสมิติอภิสัมพุชตวาอภิสมิตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏเปติวาลติวิภพอติตานิกโนติสัพเพธรรมานัตติอิทัมโมจักปะวาอตตมนาเตปิคูปะขวะตภาสีตางพิรันิติผลสวะคาเทกาลตากคาถาอติตังนานวาขมมยยะนัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วิด้อะไรและไม่พึงพงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยาทตีตามบินันตังปัดนันจะนาคาตังสิเวปรดีก็ละไปแล้วสิ่งปาคนก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมังตัดถาตัดถาวิปัสติอสังหีรังอังคุปังตังวิธามนุพลูเฮเยผู้ใดเห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นดอย่างแจ่มแจ้งไม่งนงง่นคอนแคนเขาควรพ่อคุณในการฉันนั้นไวอัจเชวะกิจจะมาตับตังโกชัญญยมลนังสเวความเคียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะฮินสังคดันเตนะมหาเสเนนะมจุนา าการาผัดเพียนต่อมาจุได้ซึ่งมีสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอหัวรัตมะตันที่ตังตังเวพเทกะรัตโตติสันโตอาจิคเ,เตมุนิมุนีผู้สบงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดค้านทางการวานการคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงนาทีเดียวก็น่าชนชมปวดสวดธรรมะสังเวคปัจจะเวคณนะ สัพเพสังขารานิจาสังขารคือด้านการจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือด้านการจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเขาเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานัตาสิ่งทั้งหลายทั้งพวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอันทุกวันชีวิตต่างชีวิตขเป็นของไม่ยั่งยืน ทุกวังมะระังความตายเป็นหอยยั่งยืนอวสซังมยามนิตตะพังตับพัง,งอันเราจะพึงตายเป็นแห้มรระนะปรีวิวสานังเมชีวิตตังชีวิตของเราเป็นความตายเป็นที่สุดดอบชีวิตตังเมอานิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงวะระนังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายอยู่อาจจะดังร่างกายนี้ไม่ตั้งอยู่นาะเอปะ เออะเปตวิญญาณโนคันปัสจาวิญญาณชุดทวงเขาที่เสร็จแล้วอธิเซเสสติจากนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดินกระดิงขดังอิวะประดุดดังว่าท่อนมาแล้วท่อนฟื้นนี่รัดถังหาวเปีย์ไม่ได้อันนีจาวัตสังฆาราสังขารเท่างหร่ไม่เที่ยงหนออุปาทาวะทรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดาอุปชิตวานิโรันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปัสมุสุขโขความเข้าไปสงบระงรับสังขารเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรลิงติจาสันทลายทงปกประการตาอยู่ม่ลิงสุจจะมริสเรที่ตายแล้วแล้วก็เราจะตายถาเทวาห่างมริสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันอาทิเมเอธะสังสยความสงสารในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบวชสวดเมตตาย,ยังคินจิต ยังกินจิกุสลังกรรมมังสเพหีพระเตหิกตังเป็นยังหนอนุโมทันตุสุนันตุพนตุเยเทวะฉมิงทาเนียริขตาธีคายุกาสะาหุนตุสุขิตาหุนตุลูกขาปวงจันตุมาตาปิตาสุขิตาหุนตุทูกขาปวงจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาหุนตุทูกขาปวงจันตุสัพเพียติกาสุขิตาหุนตุทูกขาปวงจันตุสัพเพปิสาสัพเพยาคาสัพเพปิตาสุขิตาหุนตุทูกขาปวงจันตุสัพเพอาจาริยุปเชียยาสุขิตาหุนตุทูกขาปวงจันตุ สัภณักขัตตาสุกิตาหนตุทุคขาปุจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหนตุทุคขาปุจันตุสัพเพสามาตินังสามิช <c oughs> ันตุโมบุสวดบุตรช่างปุตรทั่วนโมูิสัตตัวอคันติมายะอิติขวานโมูิสัตตัวอคันติมายะอิติขวานโมูิสัตตัวอคันติมายะอิติขวาปฏิทินคาถายาเทวตาสันติวิหารวาเสนีถูกเปย์เรย์โพลีคเรตาหิงตาหิงตาธรรมัตานินะกวนตุปุชิตาโสถิงกะโดนเตทาวิหารมันทะเล เทลาจัมัชานวกาจพิฆวสารามมีการทานน้ปฏิปุปาสกาข้ามาจะเทสานีเข้ามาจะอิสราสปาณภูตาสุิตาพุนตุเตชราผูชายเปิีจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตตาอัทโวปปาติกาวิญญาในการทรรมำว่านางปฏิจเตสเพปิทุกขสากรลุนตุสังพยังท้าตุจดังสตังทำมูธรรมัทราจะบุคราสังโคหูตุสมักโควะอัธยะจาหิตายะจอัมเหรละขตุสัตทำมูสเพปิรม มัจาารินมุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอนิยปะเวทิเตภาษานาฮุทูสเพปานินมุทธศาสชเนสัมมาทารพระวิชันโตกาเลเทวบวาสตุวทิภาวายสตนานางเสมิตังเนตุเมทนณิงมาตาบิตาจาัตจัชังนิจังอาคาันติปุตตกังเอวังธรรมเณราชานโนประชังาคันตุสะทาเทวตาอุยโยชนะคาถา ผขปัตตาเจนิทุขาพยาปัตตาเจนิพยาสวกับปัตตาเจนิโซกาโกาหตุสัพเพปิปานิโนเอตตาวตาจามเหหิสัมพตังปุญญาสัมปทางสัพเพเทวานุนาาท,านท,ทันตุสภสัมปติสิทธิยาทานังทัคันตุสาทายาสีรังรักขันตุสัพปทาภาวนาพิระตาโหตูอัชฉันตุเทวตาคตาสุมังคนคาถาโหตูสัพพังสุมังคลังรักขันตุสพัพเทวตาสัพพาภุฑานุภาเวนะโสธีโหตุนนรันตรง มัตุสัพพังสมังขลังนะคะนตูดสมเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัตตสุธีหตุนิรันตรังหัตุสัพพังสมังขลังนะคะนตูดสมเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทตาสธีพัวตุเตสัพเพพุทธาภระพตาปเจกนันเจยังพลังอรหันตนันจเตยเชนะและขังมุธามิสัพโสสัพเพพุทธาภระพตาปเจกนันเจยังพลังอรหันตนันจเตยเชนะและขังมุธามิสัพโสสัพเพพุทธาภระพตาปเจกนันเจยังพลังอรหันตนันจเตยเชนะและขังมุธามิสัพโส สัพเพพบทธาพระพุทธตาปเจกนันจยัพลางรหันตานันจเตเชนะลัขามุธามิสับโสสัพเพพุุธาพระพตาปเจกนันจยังพละงาหันตานันจเตเชนะละขมุธามิสัโสัพเพพุุธาพระปตาเจกนันจยังพละงาหันตนันจเตเชนะละขมุธามิสัโสัพเพพุุธาพระปตาเจกนันจยังพละงาหันตานันจเตเชนะละขมุธามิสัโสัพเพ พุทธามพระลัปัจจารไปเจอกันน,นันจายมพระนาหันตานันจเตเฉนะละวครับพุทธามิสักโซด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตยาพุทธมนต์น,นี้ข้าพเจ้าขอน้อมกล้าวนี้ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบระมราชินาภิ้บรมพระบระมร,รมาชชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จสุวรรคารัยขออนุสวงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้เคล้าข้าศปลอยภัยจากทุศน์โลกภัยในายทางปวงให้มีแหล่งในด้านจริตบ้่นคงเป็นสัมมาอชีวชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอยะได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฐิตั้งว่าในมาทำคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวนาทั้งหลายผู้ดได้อนุโมนนาสาธุการในบุญกุศลน,นี้โปิดประสิทธิประสริพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้ง่ายใน ฝ่ายไ,ไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุบาง,งทั้งกลงที่สามสิ่งอมูอมลเลตได้จัดสร้างขึืนให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพแลนดิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อันนวยผลเป็นสิริมงคลแก่ผู้คพรอบครองและประชาชนทุกอานเทิน